ปืนใหญ่ยืมร่าคายฮาแวร์ตยิงผึ้งน้อยพาทีมขึ้นจ่าฝูง หลังลิเวอร์พูลได้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ซัดไกลไล่ตีเสมอแมนซิตี้บุกแชร์แต้มไปแบบสนุกทำให้เรือใบสีฟ้าตกบัลลังก์จ่าฝูงในนัดล่าสุด โดยก่อนแข่งที่สนามเอติฮัดสเตเดียมได้มีเหตุการณ์ระทึกใจจากแฟนบอลของท็อฟฟี่สีน้ำเงินที่ใช้เครื่องบินติดป้ายแบนเนอร์ที่มีข้อความว่าพรีเมียร์ลีกเท่ากับทุจริตเพื่อเป็นการประท้วงทางลีกที่ตัดแต้มเอเวอร์ตันถึง สิบ แต้ม แต่ไม่ได้ทำอะไรเรือใบสีฟ้าเลย ทั้งที่มีข้อกล่าวหาในการทำผิดกฎการเงินถึง หนึ่งร้อยสิบห้า คดี ส่วนเกมการแข่งขันในนัดนี้ ประตูแรกของเกมเกิดขึ้นในนาทีที่ ยี่สิบเจ็ด เป็นฝั่งซิตี้ได้ประตูขึ้นนำจากความผิดพลาดในการเปิดบอลของอลิสันเบเกอร์จนไปเข้าทางนาธานอาเก้ได้ลากแหวกแนวรับของลิเวอร์พูลและจ่ายทะลุช่องให้เออร์ลิงฮาแลนด์หลุดไปยิงอย่างเด็ดขาด ส่งให้เรือใบสีฟ้าออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ทำให้เจ้าตัวสร้างอีกหนึ่งสถิติใหม่กับการทำ ห้าสิบ ประตูเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์จากการลงเล่นไปเพียงแค่ สี่สิบแปด นัดเท่านั้น ส่วนลิเวอร์พูลมาได้ประตูตีเสมอในช่วงนาทีที่ แปดสิบ จากจังหวะที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ไหลบอลให้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แตะไปยิงจากกรอบเขตโทษทำให้สกอร์ขยับมาเท่ากันที่ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง จากนั้นก็ไม่มีประตูเกิดขึ้นเพิ่มเติมอีกทำให้สุดท้ายทั้งสองทีมแบ่งกันไปทีมละแต้ม โดยแมนเชสเตอร์ซิตี้มีเพิ่มเป็น ยี่สิบเก้า แต้ม ตกตำแหน่งจ่าฝูง เพราะคู่ดึกของเมื่อคืน ปืนใหญ่อาร์เซนอลที่ใช้อารอนแรมสเดลกลับมาเป็นมือหนึ่งอีกครั้ง ออกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ด และก็เป็นคลายฮาแวร์ตที่โหม่งบอลในเขตหกหลาจากการเปิดลึกของบุกโยซาก้าทำประตูชัยในนาทีที่ แปดสิบเก้า พาอาร์เซนอลขึ้นรั้งจ่าฝูงอีกครั้ง หลังมี สามสิบ แต้มจากการลงเล่น สิบสาม นัดเท่ากัน